มาวางวางเวทดูนี่ทีมงานก็ได้ปลาได้ปลากันเยอะนะครับท่านผู้ชมนู่นปลาเล็กปลาน้อยปลาปานปลา
เด็ดจริงอ๋อดูไม่กัน
หลายๆชนิดนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาชมดูนะครับบรรยากาศที่คอสะพาน
ใช้เหยื่อกุ้งครับนี่นี่นี่อืม นั่นเนอะ
เอาครับเนาะกำลังตกอยู่เบ็ดตกเบ็ดกันอยู่นะครับ ก็ได้ปลาใช้ได้นะครับท่านผู้ชมปลาตัวใหญ่เลยแหละนะครับ ก็สะพานนะครับนาก็มาจากย่านตาขาวนะครับ มาจากย่านตาขาวนู่นดึงแล้วดึงแล้วตัวเล็ก นี่นี่ครับ นี่ผมก็มาดึงจุดนี้นะครับท่านผู้ชม ก็มาลุ้นดูนะครับลุ้นดู
ไม่ได้
ชักชักอืมลุดเด้อ นั่นนะ โอ้
เออไม่รู้มาเออมาจากข้าทะเล
ขาดไหม
กลัวนี่
โอ้
ไอ้ทุ่นเนี่ยปลอมมึงยังไหม
ถ้ากินนะโอ้นู่นปุงแหมอีกแล้วปุงปุงแหมปุงแหม นี่ครับท่านผู้ชมนี่ตัวใหญ่เลยโอ้โหนี่นี่นี่ ปุงแม่ไหมเลยดิ โอ้โหสุดยอดเลยครับท่านผู้ชมนี่
ก่อนเราถ้า
ตัวใหญ่เลยโอ้โห
นั่งมันจะนี่กาดเตี้ยนี่
โอ้ปุงแหมนี่ครับท่านผู้ชม อือหือหมาแล้ววันนี้ โอ้โหนี่ครับ โอ้ โอเคเลยนี่อืม เบ็ดตายใช่ไหมโอ้ตายใช่กันบ่นะ
แต่ไง
โอ้แต่ว่าเออ
แต่ไง
เออ โอเคเดี๋ยวโอ้ยหนูกินอย่างเดียวเลยกินอย่างเดียวเลย อืม นี่ครับกินอย่างเดียวเลย โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้ผมมาอยู่ที่สะพานนะครับท่านผู้ชมก็มาชมบรรยากาศ ผมก็ยังเงียบๆอยู่นะครับท่านผู้ชมเงียบ ฝั่งนี้เงียบ
แต่พวกที่เนี่ยปลอมไม่นุกเลย ถ้าว่าพอจังว่าปนั้นมันเอาเป็นเพื่อนมาที่ไง เอาปลาตัวที่ว่ามันไม่กัดตี
ครับก็ตะกี้ลองเอาเหยื่อปลอมลงไปดูนะครับ แต่ พาเข้า ต่อหม้อครับท่านผู้ชมก็ ขาดเลยนะครับ ก็เพิ่งลงปั๊บก็เรียบร้อยเลยขาดปึ๊ดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาชมบรรยากาศที่บ้านปากคลองกันต่อนะครับที่สะพาน ปากคลองนะครับ
แต่ทีรักกันเดี๋ยวมึงหวานนะว่าแต่ว่ารักมึงมาหารักกัน ไอ้หมอลูกปลาตัวเดียวมึงตก ครับติดตัวลูกปลาซึ่งไม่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 กล้าได้หายอย่ามามาเดี๋ยวปลาเจ๊
บ้านจริงของนาก็นะ เด็ดเลยโอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมนี่โอ้โหนี่เกือบเต็มถังเลยครับอืม อยู่ที่สะพานนะครับ ก็ผมยังไม่กินเลย จุดนี้ครับที่บ้านทีมบ้านทีมาน จะเลี้ยงปลากระจังครับท่านผู้ชมนี่ตอนนี้ก็น้ำกำลังขึ้นนะครับน้ำกำลังขึ้น น้ำกำลังขึ้นเนี่ยคลองยอดคลองนี้ไปบ้านผมเลยนะครับท่านผู้ชมออกยอดคลองบ้านผมนี่เรือลำนี้ที่เราไปตกเบ็ดวันก่อนนะครับ นี่ครับนี่ทีมานก็ตกกุ้งเป็นนะครับกุ้งเป็น นะครับอยู่ริมคลอง มาลุ้นกันนะครับก็ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นเดี๋ยวมาลุ้นหัวน้ำลงนะครับว่าปลาจะกินหรือไม่นะครับ
พอเราตกน้ำไม่ไม่เยอะตก
กินเรื่อยๆเลยนะครับ นู่นน้ำก็โอ้โหกินอีกแล้ว ก็ผมยังเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้เป็นไงโบงลายเลยดูท่าทาง โอ้โหไม่กินเลยฝั่งนี้ ทำไมไม่รู้ โบงลายเลยจ้าผมนี่ ไปเลยปานู้นเลยที่ เจอเนี่ย เดี๋ยวย้าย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 มาฝั่งนี้ดูนะครับสะพาน นี่ครับ ย้ายมาฝั่งนี้ดูเผื่อจะกินของน้าก็กินเต็มถังแล้วผมเพิ่งมาครับจะมาฝั่งนี้ดู โอเค มา มาลุ้นหัวน้ำลงนะครับท่านผู้ชม น้ำลงจะได้ไม่ได้ โอ้น้องเลยใหญ่ ได้นะ กันฮักเลยเนาะ โอ้ โป๊เดียวโอ้ตัว เลยครับตอนนี้เวลาเที่ยงครับน้ำก็กำลังจะลงแล้วครับมาลุ้นดูว่าน้ำลงครับเผื่อจะได้แต่น้าก็จะได้เยอะนะครับมาจากยันตะขาวครับก็ได้พอจะได้ครับแต่เป็นตังเลยนะครับ ท่านผู้ชมโอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อมา ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูปลา เอฟ ซี ไปดูเนี่ยเขามาจากยันตะขาวที่มาจากยันตะขาวครับท่านผู้ชม นี่มาดูนะครับได้พอใช้ได้นะครับนี่ ครับให้ท่านผู้ชมได้ชมดูนะครับ นี่โอ้โหนี่ครับเต็มเลยนะครับท่านผู้ชม นี่น้องวัว ปลาโอ้โหปลาผ่านไหลรุ่นเลยครับ นี่นะครับจะรับอะไรเลยนะ โอเคเอาไปพบกันแล้วเดินทางปลอดภัยครับโอเคครับ นี่โอ้โหเนี่ย อาชีพเลยเลยนะนี่อาชีพเลยแล้วนี่ <laughs> โอเคโอเคนะครับ เอาได้เดินทางกลับเลยครับผมก็มานั่งเล่นๆนะครับ นั่งเล่นๆจุดนี้ต่อนะครับท่านผู้ชม นี่ เล่นยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้เดี๋ยวให้ดูนะครับ ไม่ได้เลยโอ้โหบงลายแล้วตูดลายแล้วเนี่ยเหลือแต่เหยื่อตัวเดียวมาลุ้นกันว่า ปลาจะกินเหยื่อไหมนะครับน้ำลงครับตอนนี้น้ำก็กำลังลงแล้วครับท่านผู้ชม นี่อยู่ที่คอสะพานปากคลองครับ นี่บรรยากาศแบบโอ้โหสุดชิลเลยครับท่านผู้ชม นี่ นะครับนาก็จะได้เดินทางกลับแล้วครับ พงแหมปลาโอ้โหปลาปานนะครับเกือบเต็มถังเลยนะครับนี่ท่านผู้ชมนี่ ก็สะพานปากคลองครับท่านผู้ชมนี่ จุดนี้วันนี้ก็จะไปตักบอบอกันนะครับตักแมงกะพรุนก็เพราะแมงกะพรุนช่วงนี้กิโลละสิบห้าบาทนะครับตัวละสิบห้าบาทจะกิโลครับ ท่านผู้ชมก็เรือก็ไม่ได้ออกหลายลำแต่เนี่ยจุดนี้จุดนี้ก็ออกจุดนู้นก็ออกครับท่านผู้ชมออกหลายลำนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้ น้ำสะเงียบนะครับคลื่นไม่แรงครับท่านผู้ชมเนี่ยโอเคนะครับเดี๋ยวสักพักนะครับผมจะมานั่งตักนั่งตกต่อนะครับนาก็จะได้เดินทางกลับนะครับท่านผู้ชมโอเค เดี๋ยวมั่งเลยบ้านนั้น ผมหมดด้ามมัน เดี๋ยวหมดด้ามมัน เอาออกไปอย่างนี้ก็ได้ ออกอย่างนี้ อ๋อ ครับตรงนี้ครับ ครับเหยื่อชิ้นสุดท้ายแล้วครับโอ้โหปลากินแล้วหลุดกินหลุดเพราะว่าเหยื่อกุ้งเหยื่อเป็นนะครับมันไม่กินนะครับมันกินแต่เอาไม่อยู่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นเหยื่อชิ้นสุดท้ายแล้วครับ
ครับสรุปแล้วนะครับปลาที่คอสะพานนี้ครับมันจะไม่กินเหยื่อเหยื่อตายนะครับกินเหยื่อเป็นเพราะว่าเขามาตกกันทุกวันนะครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณที่รับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ